กรุพระเครื่อง เมืองคนแกร่ง พระแสงล้ำค่า ศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เลื่องลือมรดกโลก หากพูดถึงเมืองกำแพงเพชรแล้ว มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ อุทยานแห่งชาติคลองลาน และริมแม่น้ำปิง แต่ยังมีอีกหลายสถานที่ท่องเที่ยวที่ซ่อนอยู่ในอำเภอเมือง นั่นก็คือ ชุมชนนครชุม นครชุมเป็นเมืองเก่าของจังหวัดกำแพงเพชร เป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์และความหลากหลายด้านศิลปะ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ ด้วยประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานกว่า 700 ปี นครชุมจึงมีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมดั้งเดิม ผสมประสานกับวัฒนธรรมสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว จะเห็นได้จากบ้านเรือนทรงโบราณ ที่มีเอกลักษณ์ แสดงถึงสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่ ที่ยังคงมีอยู่ให้ได้สัมผัสเยี่ยมชม ในชุมชนนครชุม มีสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนา ที่คนกำแพงเพชรให้ความเคารพศรัทธา และคนต่างจังหวัดต้องไม่ลืมที่จะแวะเวียนมาสักการะ นั่นก็คือ วัดพระบรมธาตุนครชุม วัดพระบรมธาตุนครชุม สร้างขึ้นมาพร้อมกับเมืองนครชุม เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดกำแพงเพชร สิ่งสำคัญที่สุดภายในวัดก็คือ พระบรมธาตุเจดีย์ทรงสูงใหญ่ ผสมผสานระหว่างเจดีย์ทรงสุโขทัย และสถาปัตยกรรมแบบพม่า มีสีทองอร่ามทั้งองค์ ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ยาวนานมากกว่า 700 ปี และยังคงยั่งยืนสืบต่อกันมา เป็นองค์มหาเจดีย์แห่งศรัทธา จวบจนปัจจุบัน
นอกจากวัดพระบรมธาตุแล้ว ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เช่นกัน นั่นก็คือ บ้านห้างโบราณสมัยรัชกาลที่ 5
บ้านห้างโบราณสมัยรัชกาลที่ 5 หรือบ้านพะโป้ เป็นอาคารไม้สองชั้น สร้างโดยไม้สักทั้งหลัง รูปแบบทรงไทยผสมตะวันตก ประดับด้วยไม้ฉลุอย่างประณีต เป็นบ้านของพะโป้ คหบดีชาวพม่า ซึ่งมีอาชีพค้าไม้บริเวณปากคลองสวนหมากเมืองนครชุม สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จประพาสต้นเมืองกำแพงเพชร เมื่อปีพุทธศักราช 2449 ได้เสด็จเยือนบ้านพะโป้ จนเป็นที่มาของชื่อ บ้านห้างโบราณสมัยรัชกาลที่
สถานที่ที่ใกล้กับบ้านห้างโบราณสมัยรัชกาลที่ 5
นั่นก็คือ วัดสว่างอารมณ์ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่สำคัญในชุมชนนครชุมเช่นกัน วัดสว่างอารมณ์สร้างอยู่ในที่ดินเดิมของวัดร้าง ชื่อ วัดสองพี่น้อง ภายในวัดมีหลวงพ่ออุโมงค์เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอสิ่งใดมักได้สมดังปรารถนา มีคำบอกเล่าจากชาวบ้านบริเวณนั้นว่า หลวงพ่ออุโมงค์ถูกค้นพบอยู่ใต้ดิน ลักษณะคล้ายจอมปลวก ตอนนี้ก็มีอายุราวๆ 800 ปีเลยทีเดียว ปัจจุบันนี้หลวงพ่ออุโมงค์ได้รับเลือกให้เป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงาม และมีความศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดกำแพงเพชร จุดเด่นอีกที่หนึ่งของนครชุมนั่นก็คือ ตลาดนครชุม ตลาดนครชุมเป็นตลาดที่ใหญ่อีกตลาดหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชร รวมของซื้อของขาย อาหารสด อาหารแห้ง ผัก ผลไม้ ขนมหวานท้องถิ่น และวัตถุดิบสำหรับประกอบอาหารมากมายเลยทีเดียว ที่สำคัญยังมีราคาถูกอีกด้วย ในวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ของสัปดาห์ที่ 2 ของเดือน จะมีเทศกาลตลาดย้อนยุค เป็นการจำลองบรรยากาศแบบตลาดย้อนยุค โดยนำวัฒนธรรมท้องถิ่นและอาหารพื้นบ้าน ที่พ่อค้า แม่ขาย แต่งกายสมัยโบราณมาจำหน่ายบริเวณตลาดนครชุม มีทั้งอาหารคาว อาหารหวาน ขนมโบราณสูตรดั้งเดิมของชาวนครชุม และเวลาพลบค่ำจะมีการแสดงพื้นบ้านจากชาวชุมชนนครชุม มาสร้างความบันเทิงให้กับผู้มาเยือน นครชุมเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่แสดงถึงวิถีชีวิตอันเก่าแก่ อีกทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นและไม่เหมือนใคร ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียว
และก่อนที่เราจะจากกันไป ดิฉันอยากเชิญชวนทุกท่านได้มาสัมผัสบรรยากาศพื้นบ้านของชาวชุมชนนครชุมสักครั้งค่ะ รับรองได้ว่าน่าประทับใจไม่แพ้ที่ใดเลยทีเดียว ขอบคุณค่ะ